ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันเสาร์ครับที่15เดือน1ครับปี65ก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนกดติดตามให้แอดด้วยนะครับผมช่องทางติดต่อนะครับผม add ไลน์เข้าสอบถามตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมเข้าหลุดก็ขออภัยนะครับมาณที่นี้ครับผมครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมครับผมมาดูครับของวันที่15ครับกับสูตรกำลังวันครับมีเลขอะไรกันบ้างครับผม ก่อนอื่นนะครับ ใครที่จับคู่ถูกที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม คนละ1ไลค์1ติดตามครับชุดเด่นชุดรองครับอยู่ในตารางครับลองจับคู่ดูเอานะครับผมชุด2ตัว ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านติดตามเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม โปรดใช้ยานในการรับชมนะครับ ชุด2ตัว3ตัวครับอยู่ในตารางครับตรงนี้ครับลองจับคู่ดูเอานะครับผม ไม่มีอะไรมากมายคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับ แอดก็ขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับ ครับ ชุด2ตัว3ตัวนะครับผมคาดว่าจะมาลองกันลองจับคู่ดูเอานะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ชุด3ตัว ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ท่านไม่ชอบชุดที่แอดจัดให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมก็สู่กำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันเสาร์ที่15เดือน1ครับปี65นะครับผม ครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนในแอดครับแอดไม่มีอะไรมากมายคนละ1ไลค์1ตามท่านก็คือกำลังใจครับผมครับช่องทางติดต่อครับสนใจเข้ามาสอบถามกันได้ครับมีกลุ่มครับเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับกลุ่ม VIP ครับผมครับของในกลุ่มครับแจกแค่ทุกวันนะครับเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับมีแบบไหนครับสนใจยังไงครับครับสำหรับวันนี้ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยนะครับมาณที่นี้ครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ